กาลครั้งหนึ่งมีลิงอยู่5ตัว ลิง5ตัวนี้เป็นลิงที่ถูกเลี้ยงไว้โดยนักพฤติกรรมศาสตร์ได้ทดลองเอาลิง5ตัวนี้มาขังไว้ในห้องห้องหนึ่งตรงกลางห้องมีบันไดตั้งอยู่สูงถึงเพดานที่สุดปลายบันไดมีกล้วยสุก1หวีแขวนอยู่ ลิงกับกล้วยมีความสัมพันธ์ต่อกันอย่างไรเราก็รู้ๆกันอยู่ ปัญหามันอยู่ที่ว่าถ้าลิงตัวใดตัวหนึ่งปีนขึ้นบันไดก็จะมีน้ำเย็นเฉียบฉีดกระจายไปเต็มห้องโดยไม่หยุดจนกว่าจะไม่มีใครอยู่บนบันไดนั้นในที่สุดเจ้าลิงทั้งห้าก็ได้เรียนรู้ว่าถ้าไม่อยากเปียกและหนาวก็จงอย่าทะลึ่งพยายามปีนบันไดขึ้นไปหากล้วยเป็นอันขาดดังนั้นถ้าเกิดมีลิงตัวไหนเกิดหน้ามืดอยากกินกล้วยมากจนจะดื้อด้านเสี่ยงปีนบันไดขึ้นไปอีกลิงอีก4ตัวที่เหลือก็จะกรูกันเข้าไปขัดขวางและซ้อมลิงตัวที่ดันหน้ามืดซะหมอบในที่สุดลิงทั้ง5ตัวก็ไม่สนใจที่จะปีนบันไดไปเอากล้วยอีกเลย เมื่อมาถึงขั้นนี้นักพฤติกรรมศาสตร์จิตไม่ว่างก็เอาลิงออกไปตัวหนึ่งแล้วเอาลิงตัวใหม่เข้ามา เจ้าลิงตัวใหม่นี้เมื่อเข้ามาอยู่ในห้องแล้วเห็นกล้วยอยู่บนปลายสุดของบันได ถูกลิงรุ่นพี่อีก4ตัวรุมลากตัวมาพร้อมกับซ้อมเสียจนเข็ดหลาบไม่กล้าเข้าไปใกล้บันไดอีกต่อไป คราวนี้ถึงช่วงเวลาที่น่าสนใจมากครับคือการเอาลิงดั้งเดิมออกจากห้องอีกหนึ่งตัว แล้วเอาลิงตัวใหม่เข้ามาไว้แทนที่น่าสนใจก็คือเจ้าลิงตัวใหม่ก่อนหน้าลิงตัวใหม่เอี่ยมนี้จะรวมหัวกับเจ้าลิงตัวใหม่เอี่ยมนี้ปีนบันไดขึ้นไปเอากล้วยหรือว่าจะร่วมมือกับลิงดั้งเดิม3ตัวซ้อมเจ้าลิงตัวใหม่เอี่ยมผลก็คือ4 รุม 1เจ้าลิงตัวใหม่ก่อนหน้านี้โดนแรงกดดันของกลุ่มใหญ่เดิมเข้าร่วมบาทาสามัคคีด้วยทั้งๆที่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจึงต้องรุมซ้อมลิงตัวใหม่เอี่ยมด้วยหลังจากนั้นนักพฤติกรรมศาสตร์ก็เอาลิงมาเปลี่ยนออกไปทีละตัวจนในที่สุดมีลิง5ตัวที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการปีนบันไดเลยอยู่ในห้องทดลองเดียวกันนี้แต่ไม่มีลิงตัวใดสนใจที่จะปีนบันไดอีกต่อไปโดยไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงเลยว่าทำไมจึงทิ้งกล้วยหนึ่งหวีให้เน่าเสียไปเปล่าๆผลการทดลองเรื่องลิง5ตัวนี้เอาไปใช้อธิบายพฤติกรรมได้ดีพอสมควรไม่เฉพาะแต่เรื่องของลิงเท่านั้นบางทีก็เอามาประยุกต์กับพฤติกรรมกลุ่มของมนุษย์ได้หลายกรณีเหมือนกัน